พ เทปมันยังก่อนนั่นน่ะ บอกออกไปพ้นเถอะน่ะ ขอโทษพี่ลูกคริสติน่า <laughs> มาเต้นอยู่หน้าหานพี่ไหมขอโทษพี่ด้วย เข้ามาแล้วทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อ นกเพิ่นว่าสบายดี เอ้ยน้อยสบายดี คุณน้อยยังก็อ่านบ่ได้พี่น้องขอโทษพวกจะเดินทาง จะเดิน เอื้อย เอื้อยนกเพิ่นว่า ต้นหน้าว่าสบายดีนกคือเส้นกันเนาะก่อนหน้านั้นลิ้นละลาบ่ได้เปิดเนาะฮะก็เปิดมืออาสีพี่น้องไว้ใจว่าสบายดี เพิ่มกำลังเพิ่มกำลังนี้ เป็นหวัดพี่น้อง สบายดีบ่มายามบ้าน สบายดีจ้า แม่น้ำส้มแม่น้ำส้มน้ำหอมสบายดีครับลุงศักดิ์เป็นว่าสบายดี เข้ามาและกระทักผิดคนมักไล่เพิ่นให้แต่ส่งผิดพี่น้อง ชีไผ่อุตมะเป็นพี่สาวของ
ถามว่า
สุพรรณี มาส่งกำลังใจ
ส่งกำลังใจ
ทำงานจ้า โอ้ไปทำงานเนี่ยตื่นเช้ามาไปทำงานแล้วสบายดีไอ้บุญมีมันสบายดีน้องซี่พา สาวเสียเงินเพิ่นว่าขอบใจหลายๆเด้อสาวเสียเงินสาวป้องแบนเนาะ โมโมกันไปเนาะ ไอ้บุญมีเพิ่นว่าโชคดีครับคุณพี่น้อยคุณน้อยไอ้บุญมีเพิ่นว่าขอ ขอให้โชคดีเด้อเอ้ยน้อยไอ้บุญมีเพิ่นว่าเนาะ ทายสบายดีกันเนาะ
นี่มันตัวละเพิ่น
กินข้าวเช้ากันละบ่พี่น้อง
มื้อนี้ ตาย
อยู่เมืองไทยเฮาก็หกโมงแล้วเนาะ
ส่งขับที่นอกแล้วนะ
อยู่พี่ก็เจ็ดโมงให้เด้อพี่น้องเด้อ สิแม่น้องน้ำส้มน้ำหอมเพิ่นว่าสบายด
ส่งมาเมืองไทยแล้วคีรับโอ้เพิ่น
สุพรรณีเพิ่น ไว้ใจ ไว้ใจว่าสบายมาส่งกำลังใจให้นะคะขอบใจหลายๆเด้อที่มาส่งกำลังใจตลอด สุพรรณีเพิ่นว่าสบายดี ลุงซักเพิ่นว่าสบายดีลุงซักเด้อ แฟนไฟเนาะจับเอาเด้อน้องสิไผ่อุตมะเพิ่นส่งแฟนไฟมาให้เก้า ขอบใจเด้อจันเทียมค่ะมาวงเพิ่นว่าขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยใจสบายดี มีความสมัครเพิ่นว่าขอบคุณนะคุณพี่ โอ้ยใจ สิไผอุตมะเพิ่นเสิร์ฟมักแอ ทักทายสบายดีเนาะแวะมาห้าจึงไปทำงานเนาะขอบใจหลายๆเด้อ สุนทรเพิ่นว่าสบายดีสบายดีเส้นตนาเด้อเพิ่นว่า เทียนโทยำคำมาบงเพิ่นว่าสบายดี กับคนเด้อจ้าโอเคดีเพิ่นมาเคมินเขียนเองเด้อขอบใจหลายๆเด้อเคมินเด้อ มาส่งฮักมาส่งกำลังใจป้าเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห่งเด้อสุข แม่น้ำส้มน้ำหอมเพิ่นว่าสบายดีพี่นุ่มเพิ่นส่งกาวหัวใจครับกับยกปูแถมก้อยขอบใจหลายๆเด้อ สบายดีพี่น้องทุกคน สิไผ่อุตตมะเพิ่นส่งมายังมาพี่น้องไอ้บุญมีว่าสบายดีสิผาอุตตมะเด้อไอ้บุญมีอุตตมะสบายดีน้องสิไผ่ อุตตมะ เอ้ยน้อยเพิ่นว่าสบายดีทุกคนเด้อเป็นกำลังใจให้นะคะขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาทักทาย เทียนว่าเทียนทองว่ะ น้ำสายเย็นเสิร์ฟสายเย็น จันทีอำคามาวงเพิ่นเสิร์ฟอานาไอศครีม บ่ได้พี่น้อง
เนี่ย
เอามาฝาก
เอามาฝากนำ นำเด้อเฮ็ด
เอาเอามาฝาก
เขียนแบบนี้โอเคได้
เอาสบายดีจัง อากาศมื้อนี้ค่ำไวพี่น้องเจ็ดแปดโมงค่ำแล้วนี่ นูจ้า นูจะเสิร์ชว่ะ อาประเดี๋ยวเด้อผู้ใดอยากมาเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคโอเค
มาเด้อ สีผาอุตมะเพิ่นว่าสบายดี คุณพี่มุนตี สบายดีสุนทรพี่แนน พี่เนมนำเนื้อ Good morning ตอนเช้าเมนละ Good morning ตอนเช้า มาค่ะ เพิ่มกำลังบวกค่ะว่าพี่น้องค่อยอ่านบ่ได้ขอโทษขออภัยพี่น้องเพิ่มกำลังบวกค่ะเนาะสวัสดีจ้า การบ่ได้พี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อหลายๆเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อไอ้บุญมีคอยไปคอยมาเนาะโอ้ให้เดินทางปลอดภัยเด้อไอ้เด้อ พี่นาเพิ่นว่า เนี่ยสบายดีสบายดีไอ้ ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ สิแม่น้องน้ำส้มน้ำหอมเพิ่นว่าสบายดี
โอ้
สุพรรณีเพิ่นอยู่ที่อเมริกาเนาะเป็นเอื้อยของแม่น้ำส้มน้ำหอมเด้อสบายดีโต้งไอ้โต้งเนาะ สบายดีสบายดีโอเคดีเข้ามาแล้วตลอด สุพรรณีเพิ่นว่าสบายดี ลุงซักเพิ่นว่าสบายดีลุงซักเด้อ แม่น้อยไปทำงานมายังแต่เช้าแท้ ทราบพ่อแวดก็มี
ไปอีกก่อนครับ
สุนทรสบายดีอ้อยเจ้า ไปอีกก่อนครับ ลุงซักสวัสดีค่ะเพิ่นว่า ยันทีอุตตมะขอบคุณนะโชคดีจ้า วิลเมต
เนี่ย
เนน สบายดีสุนทรเด้อสบายดีบุญมีอุตตมะเพิ่นสบาย มากค่ะ เพิ่มกำลังบวกค่ะว่าพี่น้องค่อยอ่านบ่ได้ขอโทษขออภัยพี่น้องเพิ่มกำลังบวกค่ะเนาะสวัสดีจ้าจันทีอำคามาวงสบายดี เมตตา สบายดีสีผาอุตตมะ
ได้แล้วเนี่ยอยากสู้ไปเพื่อใคร
ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ใจหลายๆเดินทางปลอดภัยเด้อขอบใจที่เข้ามาทักทายสบายเด้อเนาะลิ้นเพื่อได้เน้อมวนเพื่อได้เน้อคันผู้ใดไปเที่ยวเนาะสบายดี จันทีอำคามาวงเพิ่นเซิร์ฟมากอาณาอังโมไม่ลูก สบายดีเด้อ สบายดีสบายดีพี่น้องเข้ามาแล้วทักทายสบายดีกันเด้อ มาแล้วมาแล้ว พี่น้องค่อยเบรกวัดแถว วิดีโอลง เนอะ สบายดีสบายดีพี่น้องเข้ามากระทักเดี๋ยวนี้มันอยู่อเมริกา จันทีเป็นคนลาวไทยล่วงพระบาง ได้เข้ามาแล้วก็ทักทายสบายดีเด้อ สบายดีฟาติมะ สิไผอุตตมะสบายดีทุกคนเด้อสิไผอุตตมะเนาะ จันทีอำคามวง เมนองน้ำส้มน้ำหอมสบายดีเออดนนา สิไผอุตตมะกินข้าวเช้าแล้วบ่ ค่ายค่าย ค่ายไหมเนี่ย สิภาว่าสบายดีครับสบายดี